อย่างน้อยก็ได้ได้ได้สู้กับคนญี่ปุ่นอีกคนนึงเท่านั้นเองก็คือก็มันก็ค่อนข้างแบบมีโอกาสมากกว่าตอนอยู่โกเบผมต้องสู้หลายคนในตอนนั้น
สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วงการลูกหนังไทยต้องจารึกประวัติศาสตร์อีกคำรบหนึ่ง กับชื่อของธีราทรบุญมาทัน ที่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับการเป็นหนึ่งในขุนพลของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอส แม้ครั้งนี้จะไม่ใช่การเดินทางครั้งแรกของเขา หากแต่นั่นคือบทพิสูจน์ความท้าทายใหม่ในชีวิตลูกหนังของเขาอีกครั้ง การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย บทเรียนชีวิตในเมืองโกเบที่ผ่านมา เข้ามามีส่วนสำคัญในการเลือกหนทางเดินของชีวิต หลากหลายเรื่องราวที่ยังคงค้างอยู่ในใจ เหตุใดเขาจึงตัดสินใจเลือกฝากอนาคตไว้ที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอส คำตอบแห่งหัวใจอยู่ที่เขาคนนี้ ปฐมบทแรกของบันทึกแห่งประวัติศาสตร์สู่เส้นทางของแชมป์เจลีกวัน บุญจัง ธีราทรบุญมาทัน
สวัสดีครับผมอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับสโมสรสังกัดโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับก็ตัดสินใจค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าความเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของลูกด้วยที่ต้องสภาพแวดล้อมที่แบบอาจจะอยู่แบบไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรเงี้ยมันหลายๆอย่างด้วยก็ตอนนั้นก็ก็ค่อนข้างตัดสินใจยากเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีเวลาตัดสินใจแค่วันเดียวเหมือนกันที่ที่ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้องการรู้คำตอบในวันนั้นเพราะว่าเพิ่งขายแบ็กซ้ายคนเก่าไปแล้วก็ผมก็ได้มีการพูดคุยกับครอบครัวของผมภรรยาแล้วก็หลายๆคนด้วยก็ทำให้ผมคิดว่ามันต้องกลับไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็มันน่าจะเป็นความภาคภูมิใจของลูกผมด้วยที่เห็นผมสามารถเล่นทั้งสองทีมทั้งวิสเซลโกเบแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็อยากให้ลูกภูมิใจตรงนี้มากกว่าที่โตมาแล้วอย่างน้อยผมก็เอาไปพูดกับคนอื่นได้ว่าแบบเอออย่างน้อยก็เคยได้เล่นสองทีมจากเจลีกอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เหมือนจะไม่ติดค้างแล้วแหละก็คือเหมือนแบบเราเราก็ได้รู้ในระบบเรียนรู้ระบบของญี่ปุ่นมาเยอะเหมือนกันในในช่วงปีแรกกับวิสเซลโกเบแต่ว่าด้วยทีมเวิร์คของทีมอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้แบบไม่ได้เข้ากับทีมที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้ได้ดีใจที่ได้เล่นกับอิเนียต้าแล้วก็เออมีโอกาสที่แบบเล่นเข้าขาร่วมเล่นเข้าขากับฟูรุฮาชิอิเนียต้าอะไรเงี้ยตรงนั้นนะผมก็ก็รู้สึกดีใจในตรงนั้นมากกว่าแต่ว่าเรื่องค้างคาใจคงไม่มีแต่ว่ามันมีแค่เรื่องความสัมพันธ์ในทีมที่แบบทีมเวิร์คของทีมในในตอนนั้นนะมันน้อยอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับตอนที่เออผมไปโยโกฮาม่า ตอนแถลงข่าวเปิดตัวก็คิดไว้ตอนนั้นก็ได้คุยกับ sport director ของของของฝั่งโยโกฮาม่าเหมือนกันว่าแบบเออแบ็กซ้ายคนที่มีอยู่ตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบเล่นดีแต่ว่าก็ต้องมาแย่งกันเราก็ต้องไปแย่งกับเขาอะไรเงี้ยผมก็โอเคอย่างน้อยก็ได้ได้ได้สู้กับคนญี่ปุ่นอีกคนนึงเท่านั้นเองก็คือก็มันก็ค่อนข้างแบบมีโอกาสมากกว่าตอนอยู่โกเบผมต้องสู้หลายคนในตอนนั้นมันมันมีคนที่จากกลางมาเล่นแบ็คได้มันก็ทำให้มีหลายคนที่ผมต้องสู้แต่ว่ามันก็กลับกลายเหมือนกันที่ตอนไปโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทางแบ็คซ้ายตัวจริงเจ็บแล้วผมผมลงไปเล่นแล้วก็ยังเล่นได้ไม่เข้าระบบเขาก็เอาทาง ทางตัวที่เพิ่งยืมมาจากฮิโรชิมาก็เอามาเล่นทางซ้ายพอตัวนี้เหมือน เล่นแล้วยัง มีความผิดพลาดอะไรเงี้ยก็เหมือนก็เอาตัวจากแบ็คขวามาเล่นอีกก็คือเหมือนแบบคือวนหาคนที่ดีที่สุดเหมือนทีมนี้ให้โอกาสคนที่ฟอร์มดีที่สุดในตอนนั้นเล่นอะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นตัวหลักมากี่นัดก็ตามแต่ว่าคุณเจ็บหรือว่าคุณเล่นไม่ดีคุณก็ต้องไปต่อคิวใหม่อย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบพอจังหวะวนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วทางทีมไปแพ้ทีมของเจพอดี สามศูนย์ ก็ทำให้เออผมได้มีโอกาสกลับมาลงในในเกมต่อมา ก็เจอกับ ฮิโรชิมา แล้วก็ผมก็กลับไปเป็น สำรองอยู่อีกแมตช์หนึ่งแล้วก็กลับมาเล่นกับวิสเซลโกเบแล้วก็หลังจากนั้นก็ยาวมาเลยทำให้ผมต้องไปต่อคิวเหมือนกันใครพลาดก็ต่อคิวมันก็มันก็ดีอะมันก็เหมือนแบบทุกคนมีโอกาสมีโอกาสในในในทุกตำแหน่งในทุกคนทุกคนมีโอกาสหมด ก็คิดอยู่เหมือนกันว่า คิดว่าแบบเออจากวันนั้นที่ ที่ก้าวเข้าไปแล้วแบบเออผมเห็นการเล่นของทีมแล้วแบบผมก็คิดว่าตัวเองว่าแบบผมต้องยิงได้ในในฤดูกาลนี้แน่ๆเลยถ้าผมได้ได้เล่นได้เป็นตัวจริงนะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่มีผู้สนับสนุนหลักเป็นบริษัทรถนิสสัน และเมืองโยโกฮาม่าเองก็ถือว่าเป็นเมืองแห่งนิสสัน เป็นไปไม่ได้เลยที่ธีราทรหรือนักเตะภายในทีมมารินอสและคนเมืองโยโกฮาม่าจะไม่มีความผูกพันกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนิสสัน
ในตัวเมือง หรือว่าทั้งเมืองของเขาอะส่วนมากนิยมใช้นิสสันครับเพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของเมืองโยโกฮาม่าส่วนมากใช้นิสสันหมดเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมโยโกฮาม่าด้วยแล้วก็ทุกคนพยายามเลือกใช้นิสสันมากมากกว่าที่จะเห็นยี่ห้ออื่นอย่างเช่นแท็กซี่อะไรเงี้ยก็นิสสันครับนักเตะของโยโกฮาม่าคือใช้นิสสันกันเกือบหมดเลย ผมว่าเป็นเป็นเป็นรถที่ดีนะ แล้วก็เออมีสมรรถนะที่ดี แล้วก็ขนของได้เยอะด้วย ครอบครัวผมมาก็สามารถนั่งได้นั่งได้ครบทุกคนอะไรเงี้ยหรือว่ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนรุ่นให้ในเมื่อแบบบางทีครอบครัวผมมามาเยอะอะไรเงี้ยประมาณเจ็ดคนแปดคน ก็สามารถเปลี่ยนเป็นนิสสันรุ่นอื่นมาให้ผมใช้ในช่วงที่ครอบครัวผมมามาเยอะแล้วก็ครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะได้นิสสันที่มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ทางทีมก็เอามาเปลี่ยนให้ก็ก็ดีใจครับที่ทีมดูแลดีด้วย แล้วก็ทางนิสสันก็เล็งเห็นถึงความสะดวกสบายของผมด้วย โดยรวมก็ก็ดีครับชอบรถสีดำอยู่แล้วด้วย แล้วทีมก็จัดมาให้